ไม่ขอโทษกูสักคำ
ไปแล้วออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางร้านเกมเก่า
นะผมต้องซับ
ตรงยาวทางถึงขยะ
ตายแล้วกูไม่ได้อะไรสำคัญ
กูเป็นเคส833ตรงไปทางร้านหรู
78โคตรแรงไอ้เหี้ยตามไม่ทัน
ขวาไปทางกระดาษกลาง เลี้ยวซ้ายลงอุโมงค์อาตี ทะลุยาวเลยไอ้เขาชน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 
ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ในอุโมงค์
เซิร์ก เอาจริงอ่ะเซิร์กกูอยู่กับมึง
ลุง ลุงยื้อผมหน่อยยื้อผมหน่อย โอ้โหแล้วทำไงอย่างเงี้ย
ผมลงไม่ทันหรอกพี่ผมลืมไปว่าผมไม่ได้คาดเข็มขัดโทษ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 จริง
ไปขับไปทางร้านหรู ก่อสร้าง ไปทางไอ้ ร้านหรู วนไปทางหน้าร้านหรู
ตองเรียกมาหา
หน้าร้านหรู ตรงไฮเวย์ตรงเหินใหญ่
ขี่ไปเลยนะตัดสินเขาตามหลัง
ใหญ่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  ไม่ขึ้นเหินนะไม่ขึ้นเหินไปทางเหินเขียวเหินเขียว เหินเขียววิ่งเขาขับชะลอ ลงล่าง ไปทางร้านปืน ไปทางแลนด์มาร์ค
ไปเลยพี่ยิงไปเลยเขาพูดแล้วก็ยิงไปเลย
มันยิงไม่ถึงมันโดนบังลาย
หน้า โรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลแล้วไปทางร้านหรูลายเดิมเลยนะ เข้าร้านหรู
ไม่ขอโทษกูสักคำ
ป้า
ได้สัตว์ ไอ้เหี้ย
รอนะเข้าขับชะลอมากเลย สารนะครับทาง ผ่านหน้าตึกลุก หน้าตึกลุกแล้ว สาราจีน ลงไฮเวย์ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงไปทางหลังตึกแดงหลังตึกแดงหลังตึกแดง ตึกแดงแล้ว
ไอ้เซิร์กอย่าเล่นแบบนั้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนสไปแทบ
ยาวไปทางแลนด์มาร์ค ข้างบนนะ
ขวาแล้วกัน
อ้อมไปทางเขาวนอยู่ในตึกเนี่ย ในตึกในตึกในตึกลงไปทางหน้ากระลาดลงไปทางหน้ากระลาดดักไว้ตำรวจ หน้ากระลาด
เขาซุนอยู่เขาซุนอยู่เขาชน
ใช่เขาชนเยอะชนเยอะชนเยอะลงขึ้นไปทางร้านหรู ลงไฮเวย์โรงพยาบาล ขึ้นหน้าโรงพยาบาลนะขึ้นหน้าโรงพยาบาล ซ้ายไปทางอู่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไปทางอุตสาหกรรมเขาเล่นเส้นตรงเลยยาวๆเลย
รถทีเสียงดังไปหน่อย
ลงคลอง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  คลองข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้คลอง ใต้หลังสนอ เขาวนอยู่
เฮ้ยมีกล่องซ่อมป่ะพนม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 มีกล่องซ่อมไหมขอสัก
ไอ้คลองสนอ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่
ไม่มีไม่มีเลยครับ
ทางรถไฟ
เบอร์เกอร์ดีกว่าข้างหน้า
ทางรถไฟไปทางฝั่งตรงข้ามหลัง
เบอร์เกอร์ ไป เอ้ยเบอร์เกอร์ขอกล่องซ่อมหน่อย684 684
เอารถเอารถเข้าห้องทางก่อนเอารถเข้าห้องทางก่อน
เอาหมดเลย
ทะลุไปทางบ้านหัวใจนะ
เร็ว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 
ครับ
ผมมาเอาไม่เลยเออ
บ้านหัวใจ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 ด้านซ้าย
ล่างลงล่างลงล่างไปแล้ว
เขาชื่อพ่อหนุ่มหรือไงวะ
ขึ้นเหินขยะขยะ ไม่ใช่เหินขยะเหินระเบิดผู้ผิด
หมุนระเบิดอะไรมึงไอ้เมฆ
แล้ว
มึงไปตั้งชื่อยี่อะไรเหินระเบิด
สวยสวยออกไปทางคาสิโนแล้วล่างคาสิโน
เราเช็คดูนะ
ทางคุกไปทางคุกวนกลับวนกลับวนกลับ
เหินที่อะไรอ๋อเหินระเบิดอ๋อ
แตกซ้ายหลังแตกซ้ายหลังแตก
ซ้ายแตกหมดเหลือขวา
เอาหลังขวาหลังขวา
กลับบ้านแน่นอนตำรวจรู้นะต้องทำยังไงอ่ะ
แตกเหลือขวาหน้า
โอเคเหลือขวาหน้าเหลือขวาหน้า
ตัด
ขวาหน้าขวาหน้าเหลือขวาหน้าเหลือขวาหน้า
สีหน่อย ตัดยางหลัง
ขวาหน้าเหลือขวาหน้าเหลือขวาหน้า
ตียิงตี
ยิง3 4ไว้ยิง3 4ไว้
ขวาแตก
ขวาแตกหมดขวาแตกหมดขวาแตกหมด
ปั๊ม
ซ้ายก็แตกหมดซ้ายก็แตกหมด
แล้วหมดใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สุดยอดเซิร์ฟมึงขึ้นช้าไปไอ้เหี้ย
บล็อกหน่อยบล็อกทางปั๊มแบบบล็อกอ่ะ
ประตูหลุดนะประตูหลุดใจเย็นประตูมันหลุด
พี่ไหวมาดู
บล็อกได้
ให้เพื่อนมาช่วยนี่
บล็อกได้
เบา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 เข้ากำแพงนั่นแหละอัดเข้ากำแพงนี่
คนโดนคนลงจับจับ
ผมแดกโซ่ผมแดกโซ่
ได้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 
ชุบต้นลงไปชุบ
สวยสวยสวย
ออกไปสวยสวย
ได้ผมได้ผมได้เซิร์ฟผมได้เซิร์ฟ
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน มาศพไปยิงเข้ามาพาไปเลยพาไปเลย
เซิร์ฟอุ้มใช่ไหมพี่
แล้วก็มีกระสุนยางครับ
ได้พาไปก่อนพาไปเลย
พี่ลงดิพี่
เอากระสุนมาด้วย
พี่ลงได้ไหม
ศพจะวิ่งหนีหมอทำไมล่ะศพอ่ะ
ผมว่าพี่ลงกลาง
ไปด้วยนะกระสุน
ไปนี่
เออมันหากลับทำนะ
ซอยไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
มา
ตำรวจแม่งไวทำไมแถบมั่วตัว
ไปไหนคนนึงมีเคสคุกใหญ่
อะไรคุกใหญ่นะไอ้เดิน
มีเคสคุกใหญ่มีเคสคุกใหญ่
โอเคโอเค
ไอ้จีใหม่ไม่ถึง1 นาที1 นาทีเฮียอะไรสัตว์ล้อกูแตก4 ล้อขับรถเฮียอะไรล่ะเฮียยังไม่ทันได้ขับเลยแตก4 ล้อไอ้สัตว์
ให้แล้วนะ
ไอ้เหี้ย ตะกี้ถึง5 วิหรือเปล่าเหอะไอ้สัตว์ ยังไม่ถึง5 วิเลยไอ้เหี้ย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง familiar city.